ความผิดปกติภายในร่างกายไม่เพียงส่งผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆข้างใน แต่โรคผิวหนังอักเสบ ภูมิแพ้ หรือโรคภูมิแพ้ผิวหนัง คืออีกปัญหาที่พบได้บ่อย และส่วนใหญ่เกิดจากปัจจัยภายใน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โรคผิวหนังอักเสบ ภูมิแพ้ หรือโรคภูมิแพ้ผิวหนัง ก็อาจเกิดจากปัจจัยภายนอกได้เช่นกัน เราจึงควรทำความเข้าใจแบบเจาะลึก เพื่อลดโอกาสการเกิดโรคผิวหนังอักเสบภูมิแพ้นี้ ความผิดปกติของโรคผิวหนัง อาจจะมาด้วยผื่นตุ่ม แดง กับบริเวณต่างๆของร่างกาย มีมากมายหลายชนิด อย่างเช่น ใบหน้า แขน ขาด้านนอก หรือบริเวณที่มีการเสียดสี และเมื่ออายุมากขึ้น ก็อาจจะมีผื่นขึ้นบริเวณต้นคอ ด้านหลัง ข้อพับแขน หรือข้อพับขา เป็นต้น โดยโรคผิวหนังมีมากมายหลายชนิด สมุนไพร และสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AUE ที่ส่งผลต่อผิวหนัง ได้แก่ 1. ครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว บำรุงผิวพรรณและเส้นผม ช่วยรักษาอาการผิดปกติทางผิวหนัง ผลการศึกษามากมายพบว่า น้ำมันมะพร้าวช่วยรักษาอาการผิดปกติทางผิวหนัง เช่น โรคเรื้อน สิว โรคสะเก็ดเงิน นอกจากนี้หากใช้เป็นประจำน้ำมันมะพร้าวยังช่วยสมานแผลต่างๆด้วย บำรุงผิวหน้าและผิวพรรณ อนุมูลอิสระเป็นตัวการอันหนึ่งของการเกิดฝ้าและกระ วิตามินอ e ในน้ำมันมะพร้าวจะทำหน้าที่ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่น ป้องกันรอยหมองคล้ำ ตามปกติผิวหนังจะสูญเสียความชุ่มชื้น เพราะถูกแดดและลม น้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติเป็นสารรักษาความชุ่มชื้น รักษาอาการผิวแห้ง แตก ลอก เป็นขุย ลดอาการผื่นแพ้ แสบคันตามผิวหนัง จึงช่วยให้ผิวนวลเนียน อีกทั้งช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด 2. สารสกัดขมิ้นชัน รักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง 3. คอลลาเจนจากแครอท ช่วยลดการสูญเสียน้ำบนผิวหนัง เหมาะกับทุกสภาพผิว บำรุงสุขภาพดวงตา ผิวพรรณ และเส้นผม ป้องกันผิวจากรังสี UV ชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ 4. L-กลูตาไทโอน ช่วยบำรุงผิวพรรณ ไกลซีน เป็นกรดอะมิโนที่มีขนาดเล็กที่สุด และเป็นกรดอะมิโนชนิดไม่จำเป็น มีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย และช่วยทำให้เซลล์ผิวอุ้มน้ำ รักษาความยืดหยุ่นของผิวหนัง 5. สารสกัดมะรุม ผลการศึกษาพบว่า สารสกัดสำคัญจากใบมะรุม มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโต และทำลายเซลล์มะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย 6. สารสกัดทับทิม ป้องกันโรคมะเร็ง กรดเอลลาจิกที่พบในทับทิม มีฤทธิ์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิด เช่น ลำไส้ ทางเดินอาหาร ตับ ปอด ลิ้น และผิวหนัง โดยมีฤทธิ์กระตุ้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งบางชนิด รวมทั้งมีฤทธิ์ต้านสารก่อมะเร็ง เนื่องจากในผลทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง และยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด จึงช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ อีกทั้งยังสามารถช่วยป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายได้อีกด้วย 7. ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน B3 ช่วยลดการอักเสบผิว ไนอาซินาไมด์มีฤทธิ์ปลอบประโลมผิว จึงสามารถลดอาการอักเสบและรอยแดงบนผิวหน้าได้ดี รวมทั้งช่วยให้โรคผิวหนังเช่น โรคโรซาเซีย หรืออาการผิวหนังอักเสบเรื้อรังดีขึ้นได้ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังได้ การใช้กันแดดอย่างเดียวอาจไม่พอสำหรับกันรังสี UV ที่มาจากแหล่งต่างๆ ทั้งแสงแดด แสงไฟ ที่เราต้องสัมผัสตลอดทั้งวัน 8. สารสกัดอะเซโรลาเชอรี่ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใส สมานผิว ลดเลือนริ้วรอย อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าสารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน จึงช่วยให้แผลต่างๆตามผิวหนัง สมานตัวได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง กระชับ ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย 9. ผงพุทราจีน พุทราจีนเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุและวิตามินที่ร่างกายต้องการ อุดมไปด้วยวิตามิน A ที่ช่วยรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ลดรอยแผลเป็นจุดด่างดำ บำรุงสายตา และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B1 หรือไทอามีนที่ช่วยบำรุงประสาท วิตามิน B2 หรือไรโบฟลาวินที่ช่วยบำรุงเล็บและเส้นผม พุทราจีน บำรุงผิวให้มีสุขภาพดี ลดรอยด่างดำ เสริมสร้างชั้นผิวหนังให้แข็งแรง บรรเทาอาการคันจากโรคผิวหนัง มีประโยชน์ช่วยแก้อาการผื่นคันตามผิวหนัง บำรุงผิวพรรณให้กระชับ ลดการอักเสบบริเวณผิวหนัง 10. ผงบัวบก ช่วยรักษาโรคผิวหนัง นอกจากนี้ยังช่วยลดความตึงเครียด ลดการอักเสบที่ผิวหนัง ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ทำให้สามารถรักษาสิวได้ และลดอาการฟกช้ำได้ นอกจากนี้ผู้ที่รับประทานใบบัวบกหลังการผ่าตัด ยังจะช่วยให้แผลสมานตัวได้เร็วขึ้น และลดการติดเชื้อได้ 11. วิตามิน A เป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน เป็นอีกหนึ่งวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย มีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการทำงานของส่วนต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นดวงตา ผิวหนัง หรือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา 12. ไลโคปีน จากการศึกษาพบว่า ไลโคปีนนั้นสามารถช่วยรักษาระดับอนุมูลอิสระ ให้มีความสมดุลและปกป้องร่างกายจากสภาวะเหล่านี้ได้ การศึกษาในอาสาสมัครจำนวน 20 คน อายุ 40-50 ปี แสดงให้เห็นว่าระดับความเข้มข้นของไลโคปีน มีความสัมพันธ์กับความหยาบกร้านของผิวหนังอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งการค้นพบนี้บ่งชี้ว่า ระดับสารต้านอนุมูลอิสระในผิวหนัง ความเข้มข้นของไลโคปีนที่ผิวหนังที่สูงขึ้น สัมพันธ์กับระดับความหยาบของผิวหนังที่ลดลง การศึกษาการบริโภคไลโคปีนจากอาหาร หรืออาหารเสริมวันละ 8-16 มิลลิกรัม เป็นเวลา 12 สัปดาห์ ช่วยลดความเข้มข้นของรอยแดงบนผิวหนังที่เกิดจากรังสี UV ได้ 40-50% สอดคล้องกับการศึกษาอื่น ๆ ที่พบว่าไลโคปีนมีผลป้องกันอันตรายจากแสงแดด และรอยแดงที่เกิดจากรังสี UV ลดริ้วรอยและความหยาบกร้านของผิวหนัง ระดับความเข้มข้นของไลโคปีนในผิวหนังที่สูงขึ้น มีความสัมพันธ์กับความหยาบกร้านของผิวหนัง ที่ลดลงเมื่อศึกษาในอาสาสมัคร 20 คน ที่มีอายุระหว่าง 40-50 ปี หรือการศึกษาในผู้หญิง 60 คน อายุเฉลี่ย 48 ปี ที่พบว่า ผู้ที่รับประทานไลโคปีนร่วมกับสารสกัดโรสแมรี่ที่ให้กรดคาโนซิก 2 มิลลิกรัม วันละ 2 ครั้ง พร้อมอาหาร ให้ไลโคปีนรวม 15 มิลลิกรัม เป็นเวลา 4 เดือน พบว่า ริ้วรอยและความชุ่มชื้นของผิวหนังดีขึ้นเล็กน้อย ริ้วรอยรอบดวงตาหรือรอยตีนกาลดลงโดยเฉลี่ย 5.6%เมื่อวิเคราะห์จากภาพถ่าย และ 90.3%รายงานผิวมีความชุ่มชื้นดีขึ้น ในขณะที่กลุ่มที่ได้รับยาหลอกริ้วรอยไม่ได้ดีขึ้น และมีเพียง 58.6%ที่รายงานว่าผิวมีความชุ่มชื้นดีขึ้น 13. สารสกัดข้าว วิตามิน B3 ในข้าว สามารถช่วยบำรุงสุขภาพผิวหนังกับลิ้นได้ 14. ผงพลูคาว ช่วยรักษาโรคผิวหนังต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่อัดแน่นอยู่ในกาแฟ AUE แก้วโปรดของคุณ กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟ